คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะเพื่อนคะเราก็อยู่ด้วยกันกับหน้าช่องของ Real Time Gamer ของเราอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็อยู่ด้วยกันกับค่าย PP กับเพื่อนค่ะเกม Candy Blitz Boom โอ้นะคะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็อยู่หน้าเกมเรียบร้อยนะคะจังหวะนี้เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่เหมือนกันโอ้นะดูรีวิวมาเกมนี้แตกโหดค่ะเพื่อนขาตัวคูณแบบว่าโอ้โหไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าเราจะเบื่อกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะ scatter 4ตัวขึ้นไปค่ะเพื่อนขาอยู่หน้าเกมเรียบร้อยมีเครดิตเข้ามา300จังหวะนี้ เล่น bet 10ค่ะไปเลยค่ะ100หมุนมา ยาวๆนะคะเกมนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน Candy ทั่วไปนะ8ตัวขึ้นไปตัดนะประมาณนั้นนะคะนี่มาแล้วตัวคูณเริ่มที่10นะคะแล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนขานี่เป็นยังไงล่ะหูยเย็ดแค่สวยบึ้มลงมาอีกทีเฮ้ยคูณ14อะช็อตนี้98จ้ะแม่เป็นยังไงล่ะน่าจ่ายเขามาสวยใช่ไหมล่ะแถมที่สำคัญนะคะเกมน่ารักด้วยนะคะน่าเล่นดูสบายตานะ ไปกันเลยมา คูณ3เริ่มที่คูณ3นะแล้วแต่ตัวบูมลงมาให้เท่าไหร่ถ้าไม่มีก็เริ่มที่คูณ1นะคะที่ราคาเอ้ยไป scatter 4ตัวมาดูว่าจะได้เล่น free game หรือเปล่านะ มาเฮ้ย3ตัวแล้วว่าได้ลุ้นมา นาทีนี้โอ้โหเรียบร้อยนะ ไม่มาแต่อย่างใดนะคะ90แตกไปก่อน90แตกไปก่อนอุ้ยตอนนี้ได้กำไรแล้วนะเห็นแป๊บเดียวเนี่ยนั่งแบบแป๊บๆเนี่ยโอ้นะ มาลุยกันต่อ Candy Blitz Boom ของเราแห่งค่าย PP p a r m a t i c Pay ของเราเองเอ้ยอันนี้เริ่มที่12ค่ะที่รัก มาสำหรับวันหยุดปลายสัปดาห์แบบนี้ที่รักขาก็นะคะเล่นเกมแบบว่าแตกหนักแตกโหดเกมใหม่ล่าสุดกันไปเลยทีเดียวนะอะมาคูณ17ช็อตนี้187เรียบร้อย nice มาก่อนเลยนะเพื่อนขารางวัลก้อนโตมาก่อนนะคะดอกแรกของเรานะอ่ะรับมา nice มาที่187แบบสวยๆค่ะที่รักอ่ะไปกันต่อรุยกันต่อ รุยกันต่อถ้าไม่มีตัวบูมลงมาก็เริ่มที่คูณ1ถ้ามีก็เริ่มที่ตัวบูมเลยค่ะเพื่อนค่ะอ่ะช็อตนี้เริ่มที่คูณ5นะคะไหลมาแล้วคูณ8ไปแล้วคูณ9ไปแล้วจ้ะแม่มาคูณ10ไปก่อนเอาไหลไปเรื่อยๆไม่เบื่อไม่เบื่อนะคะไหลกันไปโลดนะไหลกันไปยาวๆนะยิ่งชอบนะคะอ่ะเฮ้ยโอ้โหเย็ดแค่3ตัวอีกแล้วว่ะ โอ้นึกว่าจะได้ตัวที่4นะเมื่อกี้ เข้าฟรีเกมยากเหมือนกันนะเนี่ยนะอ่ะมาจังหวะนี้ไปกันเลยค่ะอยู่ที่ bet 10ของเราเหมือนเดิมนะคะเฮ้ยบูมมา4เอ้ยไปดี นี่ มา ลุยกันไปก่อนลุยกันไปก่อนนะคะค่าย PP ของเราเกมใหม่รองล่าสุด เป็นไงล่ะเกมใหม่รองล่าสุดนี้สุดยอดกับแอดมินไหมล่ะสรรหาแต่คำมาพูดแต่ละวันนะอะมาเริ่มที่คูณ10โอ้โหเม็ดฟ้าด้วยเม็ดเขียวมาลุยกันต่อโอ้โหไม่ได้นะคะไม่งั้นได้เป็นคูณ18เลยนะเมื่อกี้ รุย รุยเราก็ยังได้กำไรอยู่นะที่รักเรายังได้กำไรอยู่นะคะ ไปกันโลดนี่มาจะแม่โอ้อุ้ยสวยเว้ยนี่อุ้ยเต็มแผงไปอีกทีปะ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 อีเขียวสี่เหลี่ยมลงมาดิ เรียบร้อยช็อตนี้คูณ7 59เอาไปก่อนอุ้ยได้กำไรมาแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ ไม่ธรรมดานะบึ้มบั้มอยู่นะหน้าจ่ายมาดีอยู่นะโอ้นะฮะเหลือแต่ free game จะลงนี่แหละ นั่งมาแบบว่าแป๊บแบบสักพักแล้วนะเนี่ย สักพักแล้วนะยังไม่ได้แบบเล่น free game เลยนะคะ มา วิ bet 10นะตอนนี้ยังอยู่ที่ bet 10นะฮะ มาดีมา เฮ้ยอุ้ยนี่เงียบหลายตาว่ะ อู้ที่รักเงียบหลายตา เงียบตั้งแต่600ลงมา400กว่าอุ้ยแค่เงียบเป็นร้อยเลยเนี่ยเงียบเป็น10เลยเนี่ยทำแบบนั้นอะ มาครับไหลครับคูณ10บุ้มไปอีกทีโอ้โหช็อตนี้สวยงามปากิงโกะมาจะแม่มาจะแม่โอ้โห126จ้า โอ้ไม่ธรรมดานะคะของเขาดีจริงนะคะค่าย PP นะคะเกมไหนก็แจกเกมไหนก็แตกโอ้ยโอ้โห ไป รุยต่อ มาคูณ2ไปก่อน2บาท เล่น10ได้2นี่เป็นไงล่ะ สวยอุ้ยไม่ไหลว่ะ จังหวะหน้าจ่ายแบบนี้มามันน่าจะไหลเนาะที่รักเนาะโอ้นะ เพื่อนขาเพื่อนชอบเกมค่าย PP เกมไหนอยากให้รีวิวเกมไหนเล่นเกมไหนให้ดูคอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนขาก็นะสำหรับใครนะคะอ่ะเป็นสาวกเกมอะไรเนาะเว้ย ไม่ไหลอีกแล้วอุตส่าห์นิ่งๆนะเนี่ยอุตส่าห์นิ่งๆเมาส์มอยซอยหยวกไปไม่ลุ้นนะคะลุ้นก็ไม่เข้าลุ้นก็ไม่มาไม่ลุ้นก็ไม่มานะ scatter นี่อุ่นใจร้ายชะมัดเลยอะ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ scatter ของเราโอ้ย มานี่ นี่นี่อีชมพูได้อีกนะโอ้นี่ต่อเนื่องอีเขียวไว้ โอ้โห คูณ8 52นะคะช็อตนี้ อีกทีครับมา คูณ4ไปก่อนนี่ มาฮะ บุ้มมา บิสบุ้มมา บิสบุ้มมา ไหลกันไปยาวๆโอ้โหคูณ9ช็อตนี้103เอาไปอีกยังอยู่ได้กำไรอยู่ยังได้กำไรอยู่ที่รักขอเพิ่ม bet หน่อยจังหวะนี้เพิ่ม bet ที่15ไป100รอบ bet 10รู้สึกว่าจะกำไรครึ่งหนึ่งนี้ก็จะไปไปมา bet 15กันไปเลยทีเดียวมา100หมุนกันไป มาดูกันว่าเพิ่ม bet มันจะเป็นหน้าตาเยี่ยงไรนะคะมันจะบุ้มบั้มแค่ไหนโอ้ มาดู ไปกันเลย100หมุนเหมือนเดิมของเรา มาเฮ้ย bet 15ก็จ่ายดีอยู่นะเนี่ยนะมา ไปลุยกันต่อนะคะลุยกันต่อ ชึบ จึ๊บเอ้ยได้อยู่เว้ย scatter ลงทีอยากได้ดาวอีกอ่ะอีกหนึ่งดาวก็ไม่ให้กันหรอโอ้โหเว้ยนะเพื่อนขา อ่ะ มา นี่อุตส่าห์จะมาปั่นยั่วๆให้เพื่อนๆแบบว่ายั่วๆนะคะอากาศร้อนแบบนี้ยั่วกันวนไปนะเพื่อนขาปั่นแบบยั่วๆกันไปเลยทีเดียวนะคะอ่ะสำหรับใครมีแผนไปเที่ยวไหนปลายสัปดาห์นี้คอมเมนต์มาคุยกันได้คุยเล่นกับแอดมินได้ไม่กัดนะคะที่ราคาอ่ะแอดมินฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะอ่ะช็อตนี้189ลุยกันต่อนะคะกับเกม Candy Blitz Boom ในค่าย PP ของเรานะคะเป็นเกมรองน้องใหม่นั่นเองเนาะ แตกดีอยู่นะจ่ายถือว่ามาสวยอยู่ไป ถือว่ายังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครองสถานะได้นานอยู่นะกำไรก้อนที่แบบว่ามาตั้งแต่ก้อนแรกแล้วก็มายาวๆเลยนะคะ มา ไปกันเลยซื้อ free spin ได้ด้วยนะแต่เราไม่ซื้อนะคะใดๆคือเราจะไม่ซื้อแหละเราอยากจะเล่นให้เพื่อนๆดูว่าคนแบบว่าทุนน้อยทุนมากคนแบบไหนก็เล่นได้นะเพื่อนนะไม่จำเป็นต้องซื้อ free spin นะคะเพราะว่าเราปั่นได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะเพื่อนเนาะนะแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนขาเพราะว่าบอกว่าอะไรนะไม่ให้เป็นงานหลักนะแต่ว่าเขาเรียกว่ารับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ มาจังหวะนี้อะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างโอ้โห นะไปกันโลดนี่ scatter มาจะแม่มาจนได้มาจนได้โอ้ไปลุยกันเลย10หมุน โอ้โหมาจนได้นะคะนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้วนะคะสำหรับ free spin ของเรานะคะโอ้นะ ถ้าเข้าใน feature ตัวคูณค้างนะ ตัวคูณค้างนะไม่ตัดทิ้งนะ นี่เป็นไงล่ะของเขาแน่จริงไหมไป บิสบูมของแท้กันไปเลยนะคะ มา โอ้โห เฮ้ยช็อตนี้สวยว่ะคุณทีเดียว85โอ้โหอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยไหลไปอีกคูณ100ยัดแค่100ไป100ไปโอ้โหเม็ดนี้เรียบร้อยค่ะโอ้ mega มาก่อนเลยนะคะช็อตนี้ปล่อยไหลกันไปยาวๆยัดแค่คูณ99โอ้สุดยอดนะคะโอ้สุดจัดประหลัดบอกลั่นบ้านอีกแล้วนะคะแต่ละเม็ดของเขานะของค่ายพีพีนะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนะคะที่รัก โอ้คูณ99เป็นไปได้ไงเนี่ยสุดจัด668ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อเริ่มที่คูณ99อ๋อช็อตนี้มาอีกแล้วบิ๊กวื้อมาเรียบร้อยค่ะ600กันไปก่อนเมกาแต่ละดอกนี้ถ้าคูณ100นี่บอกเลยมาเท่าไหร่ก็แตกนะอ่ะรับเมกามา600ดอกที่2เย็ดเคไปอีกทีมา ไปอีกทีมาโอ้ยหูยรายทางก็ไม่ได้นะเมื่อกี้นะนะ มา ที อีกสักทีโอ้โหลายทางเยอะเหลือเกินตัวคูณไม่ให้เลย มาเพิ่มอีก8ครับเป็น108ครับโอ้โหสีแดงด้วยสีแดงด้วยเย็ดเคเอาไปดีเอาไปดีเซนเซกันไปเลยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกของแท้นะคะหวานเจี๊ยบแบบสวยๆอ่ะ981โอ้เรียบร้อยค่ะ10หมุน2267โอ้ไม่ธรรมดาที่รักขายังเหลือรอบหมุนอีกนะแต่เราก็น่าจะพอแล้วนะเพื่อนขาแตกมา 2,700 ขนาดนี้นั่งมา10 นาทีแล้วเนาะเพื่อนเนาะอ่ะก็นะเพื่อนขาสำหรับใครนะคะชอบค่าย PP นะคะหรือว่าชอบเกมไหนอยากจะไปตามได้เลยนะบอกเลยว่าตอนนี้ PP นะผลิตเกมใหม่และที่สำคัญอัปเดตภาพน่าเล่นมากนะคะคมชัดน่าเล่นเนาะแล้วก็สวยงามนะคะและที่สำคัญค่ะเพื่อนขาบอกเลยไม่ธรรมดานะคะการแตกแต่ละดอกนะอ่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า